ยังคงครองตำแหน่งนักธุรกิจสาวไฟแรงที่ถูกจับตามองจากเหล่าบรรดาสื่อมวลชนและนักธุรกิจด้วยกัน โดยเฉพาะในแวดวงธุรกิจซื้อขายสินค้าแบรนด์เนมและธุรกิจรับผลิตจัดจำหน่ายจิวเวลรี่เพชรแท้อยู่ตลอดเวลาครับสำหรับนักธุรกิจสาวสุดแซ่บชื่อดังคุณกุ้งกนกวรรณคำเมือง เจ้าของเพจกอกุ้งแบรนด์เนมและโรงงานรับผลิตจิวเวลรี่ภายใต้ชื่อ Diamond Company ครับโดยล่าสุดทางคุณกุ้งนะครับได้เดินทางเข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปีที่โรงแรมอมรีดอนเมืองด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่สวยขึ้น จนใครหลายคนต่างสงสัยว่าไปทำอะไรมาครับ จนอดไม่ได้ที่จะต้องให้คุณกุ้งมาอัปเดตเคล็ดลับความสวย และธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ไปทำเกี่ยวกับความสวยความงามมานิดนึงค่ะพี่
อันนี้เราเสริมโหงวเฮ้งแบบว่าตามดวงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เสริมโหงวเฮ้งตามดวงค่ะแล้วก็เรามี plan ที่จะเปิดคลินิก beauty ที่ไทยด้วยแถวห้วยขวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเอาไว้แบบ
ค่ะ
service ลูกค้าหรือว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าทางร้านเราก็กุ้งแบรนด์เนมเนี่ยใครที่ซื้อแหวนเพชรจิวเวลรี่หรือว่าเกี่ยวกับแบรนด์เนมเนี่ยอยากจะไป service ฟรีเราก็มี service รองรับลูกค้าฟรีเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะเป็นค่ะ
เหมือน เหมือนเรานำร่องว่าเฮ้ยถ้าใครเป็นลูกค้า
ค่ะ
VIP เราก็สามารถพาไปทำที่เกาหลีได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะพี่แล้วก็คือเราทำทุกอย่างเหนื่อยมากค่ะพี่แล้วก็ตั้งใจทำช่วงนี้ผลตอบรับจากตัวแทนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเกี่ยวกับเพชรหรือว่าแหวนเพชรจิวเวลรี่อย่างเงี้ยค่ะผลตอบรับดีทางโลกออนไลน์ค่ะค่ะช่วงนี้ก็เหมือน ตั้งแต่ประเทศเปิดเนี่ยมันทำให้ธุรกิจดีขึ้นแล้วลูกค้าใช้จ่ายเงินมากขึ้นแล้วก็ลูกค้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายมากขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยมีการส่งออกแหวนเพชรได้ง่ายขึ้นนะคะดีกว่าช่วงที่ปิดประเทศเหมือนอย่างลูกค้าที่เป็นลูกค้า VIP เนี่ยก็จะมี service เกี่ยวกับ beauty spa หรือว่าทำเล็บอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับความสวยความงามฟรีค่ะ
พอเราใช้
แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละคนผลตอบรับดีมากค่ะพี่ลูกค้าก็เหมือนแบบ happy ก็คือซื้อแหวนเพชรด้วยมี service ความสวยความงามให้ด้วยเกี่ยวกับสปาผิวขาวฉีดหรือว่าแบบหน้าใสทรีทเมนต์หน้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างคลินิกของคุณกุ้งเองตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะพี่ อีกประมาณ2เดือนเนี่ยคลินิกเราก็จะเปิดเป็นทางการใช่ไหมคะถ้าใครที่ดูรายการอยู่หรือว่ายังไงอยู่ก็จะมีส่วนลด 20-30% ขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
ใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายจิวเวลรี่หรือว่าแหวนเพชรแท้นะคะสามารถติดต่อได้ที่ แฟนเพจกอกุ้งแบรนด์เนมหรือว่า LINE @กอกุ้ง S9113 หรือว่า อินสตาแกรม กอกุ้ง_กนกวรรณได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูรายการอยู่นะคะถ้าดูรายการนี้อยู่ก็จะได้ส่วนลด 10-15% ในการประมูลในไลฟ์สดค่ะ